ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะเราจะมาอัปเดตนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คืออัปเดตทุกอย่างที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ Free Fire ในสัปดาห์หน้านะครับเนาะเพราะว่าหลายคนขอมาแล้วนะครับเนาะว่าอยากให้พี่อัปเดตทั้งหมดนะครับเนาะถ้าให้อัปเดตทั้งหมดพี่อัปเดตไม่ไหวนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปนะครับเนาะก็คือขออนุญาตคลิปต่างประเทศมานะครับเพราะว่าเขาอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่ามีการขออนุญาตกันแล้วนะครับเนาะและวันนี้นะครับเราจะไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นการ react ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะในส่วนของ Free Fire Old Beta ใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีการ big นะครับเนาะก็คือแบบว่า big update นะครับเนาะหรือว่าอัปเดตใหญ่นะครับทุกคนที่แบบว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเล่นเซิร์ฟ beta กันอยู่นะครับแต่ เร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงแล้วนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับเราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะครับก็คืออันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะหอนาฬิกานะครับเนาะหรือว่านี่เลยนะครับเป็นการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับมีต้นคริสต์มาสนะครับเนาะหรือว่าเป็นเมืองหิมะไปหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนมีต้นคริสต์มาสนะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการฉลองนะครับเนาะในหอนาฬิกานะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือจุดเบิกรถนะครับเนาะเราสามารถเบิกรถได้แล้วนะครับต่อไปนี้นะครับก็เป็นทางด้านของรถน้ำแข็งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาแทน skin รถตุกๆหรือว่าเข้ามาแทนรถตุกๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปอาจจะไม่มีรถตุกๆแล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของอัปเดตที่สามนะครับเนาะเราสามารถสังหารศัตรูได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้คาตานะก็ได้นะครับเนาะด้วยหมัดก็สามารถทำได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสังหารได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแค่หมัดก็สังหารได้แล้วนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะตัวละครตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครโคดะนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือรู้ดีนะครับเนาะว่าสามารถมองทะลุได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าวิธีหลบของมันก็มีอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่บอกแล้วกันนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีการเพิ่มเลือดมานะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรจะโกงนะครับเนาะหรือว่าโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะจะมีการเพิ่มเลือดให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน และยังไม่หมดเท่านี้นะครับอัปเดตที่หกนะครับก็คือสังเกตได้เลยนะครับจุดนี้นะครับก็คือจะมีทางด้านของปุ่ม เอ ดับเบิลยู นะครับเนาะที่เพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสี่ scope คูณสองนะครับเนาะสามารถสลับได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สลับได้ตรงนี้นะครับและมี scope คูณแปดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็คือมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอัปเดตที่เก้านะครับเนาะสำหรับอัปเดตที่เก้าก็จะมีทางด้านนี้เลยนะครับเนาะก็คือของแต่งปืนตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นของแต่งปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของแต่งปืนตัวนี้นะครับเนาะทำให้ปืนนิ่งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นของแต่งใหม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นท้ายนะครับทุกคนเป็นท้ายปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็คือทำให้ปืนเรานิ่งขึ้นนะครับเนาะและไม่กระจายตัวเร็วนะครับเวลากระสุนออกไปนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตสิบเอ็ดก็เป็นของแต่งเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นของแต่งตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นแม็กลั่นนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเป็นแม็กลั่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มอัตราการยิงได้เยอะมากๆนะครับเนาะบวกกับ skin นะครับเรียกได้ว่าสุดโกงกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรจะโกงเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือเราสามารถนะครับเนาะซื้อของได้หรือว่ามีการแยกให้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะจิ้มด้านข้างได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะและไม่จะไม่สับสนอีกต่อไปนะครับทุกคน แล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะสามารถสไลด์ได้ตรงนี้อีกนะครับเนาะก็คือมีการสไลด์ตรงนี้นะครับไปได้เรื่อยๆทั่ว map นะครับเนาะและศัตรูนะครับก็สามารถนะครับเนาะยิงเราได้เหมือนกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการสไลด์ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับเนาะก็คือเราสามารถสไลด์ไปสไลด์กลับได้ด้วยนะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลงตรงไหนขึ้นตรงไหนได้หมดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสะดวกต่อการเดินทางมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่แบบว่าสามารถแบบว่าเอาปืนออกมาจากนี้ได้นะครับเนาะและมีแต่ปืนแรๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็ถ้าเจอของดีก็เป็น เอ ดับเบิลยู ประมาณนี้เลยนะครับสุดจริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดนะกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะสำหรับอัปเดตต่อมานะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่แบบว่าอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะพุ่งไปแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนถ้าขี้เกียจวิ่งนะครับเนาะก็พุ่งชาร์จแบบนี้ได้เลยนะครับขึ้นมาชั้นสองได้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ซี วี เอส สี่ นะครับมันแน่นะครับเนาะสำหรับทีนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่าเราทำยังไงนะครับเนาะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะดูนะครับตอนเราตายได้ด้วยนะครับเนาะหลังจากที่เราตายนะครับว่าเราตายแบบไหนอะไรยังไงนะครับดูย้อนหลังได้นะครับเนาะแล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนตั้งค่านะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะการสร้างห้องนะครับก็มีการเพิ่มเข้ามานะครับเนาะเยอะมากนะครับเนาะอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออมตะนะครับเนาะสามารถมา test ปืนได้นะครับหรือว่าลองปืนได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะครับเนาะเลือดไม่มีวันหมดนะครับนอกจากยิงหัวนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสายไฮไลท์ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าไปยิงหัวนะครับเนาะยังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือห้องโถนะครับเนาะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับห้องโถนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับอัปเดตยี่สิบนะครับเนาะก็มีการอัปเดตปืนตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะเป็นลูกซองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นลูกซองสองนัดนะครับที่โคตรแรงนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรจะแรงเลยนะครับเนาะเป็นลูกซองหนึ่งนัดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่มันแรงจริงนะครับเนาะโดนเต็มๆนัดเดียวก็ตายเลยนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องขวัญอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นกล่องขวัญประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดนะครับเนาะเพราะว่ากล่องขวัญนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านกองปืนนะครับเนาะโดดมานะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับที่แบบว่าเข้ามานะครับแต่นี้ยังไม่หมดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไม่หมดนะครับเนาะก็ยังมีอีกนะครับเนาะก็คืออัปเดตที่ยี่สิบสองนะครับก็จะมีทางด้านของตู้เรดาร์นะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาใหม่นะครับเนาะเราสามารถกดดูได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถนะครับเนาะกดเข้าไปดูได้นะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับเนาะแบบไหนยังไงบ้างนะครับเนาะกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตที่ยี่สิบสามนะครับเนาะก็เป็นจุดนี้นะครับก็เป็นการโหนสลิงนะครับต่อไปเราสามารถโหนสลิงนะครับเนาะโดยที่แบบว่าเราจะไม่ได้แบบว่าทำท่าธรรมดาแล้วนะครับก็คือจะมีไฟฟ้านะครับเนาะดูดเราไปประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะการอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็อัปเดตที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเยอะจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับอัปเดตนะครับเนาะอันนี้นะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเนาะแต่ก็พี่เอาคร่าวๆมาบอกประมาณนี้ละกันนะครับว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็มีเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจอัปเดตตัวไหนกันบ้างนะครับถ้าสนใจอัปเดตตัวไหนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับอยากแบบว่าเล่นกิจกรรมตัวไหนหรือว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับถ้าแจกให้ได้นะครับถ้าไม่ขอเกินตัวไปนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหน อยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย